โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแกมาทำไม Skull Tyrant ยังกลับมาอีกอะ นี่แกบังอาจมาสร้างความเดือดร้อนให้กับ pilgrim ข้างล่างงี้เหรอ นั้นแกจะได้เจอกับสัตว์ร้าย ฉันเตือนแกแล้วนะ เอ็นชาร์ดเบลน สัตว์ร้ายเหรอ ใครกันแน่สัตว์ร้าย pilgrim เขาเดือดร้อนนะรู้ไหมเอ็นชาร์ด เบลน บังอาจบังอาจบังอาจ มาทำเรื่องแบบนี้ได้ไง ไอ้ชั่ว ป้าย quest พังเลย ทุกคนครับ เอา